ในพื้นที่ของมหาลัยด้วยป่ะ
กินครับผมแบบที่มาปรับเปลี่ยนที่ผู้ว่าการนะครับได้เสนอมาก็คือได้กินพื้นที่ กินพื้นที่ทั้งหมดสิบไร่ครับตลอดแนวทั้งหมด แล้วก็ตรงบริเวณ
แล้วเขาเขามีหนังสือขอขอเวนคืนหรือขอซื้อคืนที่ดินจากมหาลัยยัง
ไม่มีครับ
ยังเลย
ครับผม
อืม
ครับผม พื้นที่ที่จะเสียมากที่สุดคือตลอดแนวตรงนี้ แล้วก็ตรงบริเวณตรงข้ามกับสาธิตครับ ตรงข้ามสาธิตที่ทำเป็นแรมที่ปรากฏตรงนี้ครับ
อืม
นี่ครับ
โอเค
นะครับ
เห็นเห็นรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมของการทางหรือยัง
เป็นอะไร ยังครับผม
มหาลัยก็มีคณะสิ่งแวดล้อมเองอยู่
มีครับ
ยังยังไม่มีการอ่าจริงๆแล้วทางมหาวิทยาลัยไม่เคย
นะ เขาผ่านสผหรือยังฮะเนี่ย
ยังยังไม่ถึงตรงนั้น
ยังครับ
อ๋อยังใช่ไหม
อยู่ในช่วงของการศึกษาอ่า
อ่าถ้ายังก็คิดคิดว่า
feasibility ค่ะ study
คิดว่าน่าน่าจะยังพอคุยกันได้
แต่ประเด็นตอนนี้ที่ตามสื่อนะครับทางผู้ว่าการนะครับ
นะครับ อืม
ก็บอกว่าเนื่องจากกินพื้นที่ของมหาวิทยาลัย ก็เลยเอาตอม่อมาลงตรงกลางถนนงามวงศ์วาน
อืมอืม เปลี่ยนแบบจากตอม่อสองขาเป็น
ครับผมเป็นขาเดียว
เป็นขาเดียว
แล้วลงตรงกลาง
อืมอืม
ตรงถนนงามวงศ์วาน ซึ่งจะเป็นลงตอม่อที่ใดก็แล้วแต่บริเวณตรงนี้นะครับ ด้วยความสูง ยี่สิบแปด เมตร มีปัญหาแน่นอนครับนะครับในด้านมลพิษต่างๆนะครับตอนนี้ที่ตามสื่อนะครับ
อืม อืม อืม
เรามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และชุมชนนะครับ ก็มีความตระหนักว่านะครับนำหนังสือนะครับมาท่านวุฒิสภา
อืมฮึ
นะครับ เพื่อได้มีการทบทวนโครงการครับ
ได้ได้
แล้วก็
เชิญเลยฮะ
ครับผมนี่ครับ
จะนำไปศึกษาในรายละเอียดของเอกสารที่ยื่นก่อนแต่เบื้องต้นคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับภารกิจของกรรมาธิการคมนาคมหรือคณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมคณะใดก็คณะหนึ่งนะครับขึ้นอยู่ว่าเดี๋ยวผมจะไปดูว่าน้ำหนักเรื่องนั้นเนี่ยมันแนวโน้มมันไปในเรื่องของการสร้างทางหรือแนวโน้มบ่งชี้ไปในเรื่องของผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมนะครับก็จะส่งเรื่องมอบหมายให้กรรมาธิการคณะดังกล่าวช่วยกันไปพิจารณาศึกษานะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยเนื่องจากทางทางมหาลัยเกษตรเองก็มีทรัพยากรบุคคลในในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสามารถที่จะมีรายงานในทางในเชิงวิชาการเกี่ยวกับผลกระทบต่างๆที่จะเกิดขึ้นไม่ใช่แต่ผลกระทบในเชิงกายภาพของมหาลัยเท่านั้นแต่หมายความว่าผลกระทบในเชิงของสาธารณะนั่นหมายถึงว่าสังคมโดยรวมจะได้รับผลกระทบในเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมนะฮะ ก็อยากได้รายงานในเชิงวิชาการในลักษณะแบบนี้มันก็จะทำให้ทางวุฒิสภาง่ายต่อการต่อการพิจารณามากยิ่งขึ้นแล้วมันก็จะทำให้ช่วยประหยัดเวลา
ครับ
ในการที่ วุฒิสภาจะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลแล้วก็รับทราบ ข้อห่วงกังวลรวมถึงข้อท้วงติงในเชิงวิชาการจากทางมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับเดี๋ยวผมรับไว้แล้วก็จะรีบดำเนินการให้
ขอบพระคุณมากครับ
นะครับ
ก็เรียนท่านวุฒิสภานะครับ คือประเด็นที่เราเป็นห่วงจริงไม่ใช่ด้านทัศนียภาพนะครับ
ครับ
ขอขอนะครับ ก็คือเป็นเรื่องผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม
อืม
นะครับ เพราะว่าระยะทางระยะความสูง สิบ เมตรเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับก๊าซต่างๆที่ เอ่อเป็นการเคลื่อนนะครับของรถบรรทุกทุกอย่างเนี่ย
อืม
นะครับ ยิ่งเป็นทางด่วนอุตสาหกรรมเชื่อมตะวันตกไปตะวันออกเนี่ย นะครับ อุบัติเหตุเกิดนะครับ แม้ว่าจะมีมาตรการ นะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆ หรือแม้กระทั่งเรื่องเรื่องการสั่นสะเทือนต่างบริเวณโดยรอบนะครับ นะครับดังนั้นผมขออนุญาต
ครับ
นะครับ
อันนี้เท่าที่ชี้แจงข้อคัดค้านก็มีมีการเสนอทางออกให้เช่นการเปลี่ยนรูปแบบบางช่วงบางตอนเสียเนี่ยนะ
มีครับ ใช่ครับ
นะครับซึ่งเชื่อว่าก็ก็ก็มันจะทำให้ง่ายในการหาทางออก คือถ้าค้านอย่างเดียวแต่ไม่บอกว่าค้านแล้วทางออกมันคืออะไรเนี่ยคนที่ถูกค้านก็มักจะไม่ค่อยยอมนะ
ใช่ครับ
แต่ถ้า ค้านแล้วมีแนวทางว่าปรับตรงนั้นแก้ตรงนี้นะฮะ มันก็จะแก้ไขปัญหาได้เนื่องจากว่าอย่างที่เราทราบมันก็ มันก็เป็นเรื่องของการพัฒนาเชิงยุทธศาสตร์
ครับผม
ของรัฐ ที่จะไปรองรับไปเรื่องของท่าเรือถวายด้วยนะ
ครับ
ซึ่งซึ่งถามว่ามันมีความจำเป็นต่อการพัฒนาเศรษฐกิจไหมในแง่รัฐบาลก็ต้องตอบว่าเขามีความจำเป็นแน่ นะครับนี้ทำอย่างไรที่ ผมเคยพูดบ่อยครั้งมากตั้งแต่สมัยเป็นประธานคณะสิ่งแวดล้อมแล้วว่า พัฒนาเศรษฐกิจมันต้องคู่ขนานไปกับการรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมด้วย
ครับผม
เศรษฐกิจโตแต่สิ่งแวดล้อมเลวลงคุณภาพชีวิตคนไทยเลวลง เงินในกระเป๋ามีเยอะก็ไม่มีประโยชน์นะฮะมันต้องขอบคุณทางมหาลัยเกษตรที่ได้ได้ช่วย แนะนำทางออก
ครับ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยการตัดสินใจก็คงต้องเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ
ครับ
เราก็จะพยายามประสานในเรื่องนี้ให้แล้วก็ ให้กรรมาธิการเขารีบพิจารณาเรื่องให้เร็วที่สุด
ได้ครับ
นะครับ ไม่ต้องห่วงกังวลจะรีบทำงานให้นะอย่ากังวลเรื่องทางยนต์ ลืมเรียนหนังสือนะ
ตอนนี้นิสิตก็ไม่เป็นอันเรียนหนังสือเลยครับ
<laughs> กลับไปบอกว่าตั้งใจเรียนหนังสือได้ตามปกติเดี๋ยววุฒิสภาจะดูแลให้ นะฮะครับครับครับ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ